สำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้ทำการถอนไปเมื่อกี้เลยนะครับถอนปุ๊บเงินเข้าทันทีนะครับไม่ต้องรอนานนะครับผมใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับผม ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็มาอัปเดตนะครับในส่วนของเว็บไซต์นะครับ usdt-faucet นะครับผมที่ผมได้ลงคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนที่คอมเมนต์สอบถามเข้ามานะครับว่าในเรื่องของการถอนเงินนะครับถอนไม่ได้นะครับแล้วก็ทางเว็บเนี่ยมีการแจ้งเตือนนะครับบ่อยมากนะครับผมเมื่อวานนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดคลิปเมื่อวานให้ดูนะครับที่ผมได้ลงไปเนาะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปที่ผมลงไปเมื่อวานนี้นะครับก็คือคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับเป็นการสอนสมัครการใช้งานแล้วก็การถอนเงินในคลิปเดียวนะครับก็เป็นคลิปใหม่เลยนะในส่วนของการใช้งานนะครับก็มีเพื่อนๆนะครับหลายคนเลยที่คอมเมนต์นะครับผมอ่าคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าตอนนี้เว็บเป็นอะไรไม่รู้นะครับทำการแก้ captcha ได้ปกติแต่ว่ามีข้อความแจ้งเตือนตามนี้นะครับมีข้อความแจ้งเตือนอะไรสักอย่างเด้งขึ้นมาตลอดนะครับซึ่งผมก็เป็นนะเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ได้ทำการกดปิดไปนะครับผมกดอ่ากดปิดตลอดเลยนะครับก็ไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจเนาะให้เรากดกากบาทปิดไปเลยนะครับอ่าทำทุกอย่าง ตามขั้นตอนนะครับแต่โอนเงินไม่ได้นะครับผมแต่ตรงนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยได้ทำการโอนไปเมื่อวานนี้หรือเปล่านะครับซึ่งเมื่อวานนี้มันมีปัญหาในเรื่องของการถอนเงินเนาะว่าถอนไม่ได้นะครับผมก็ได้อธิบายไปในคอมเมนต์นั้นแล้วนะครับผม อ่าตอนนี้ไม่รู้ว่าเว็บเป็นอะไรนะครับกดถอนไม่ได้เนาะอ่าเงินในเว็บหมดครับรอทางเว็บเติมเงินซึ่งที่ผมได้ไปทดลองถอนดูเมื่อวานนี้นะครับที่เขาได้คอมเมนต์มาเนาะผมก็เลยไปลองดูว่าเฮ้ยทำไมมันถอนไม่ได้นะครับก็ได้ทราบปัญหานะครับก็คือเงินในเว็บไม่เพียงพอในการถอนเงินนะครับตามธุรกรรมต่างๆนะครับผมมันจะแจ้งว่า เงินฝากนะครับไม่พอในส่วนของการทำธุรกรรมนะครับตรงนี้เนี่ยเราจะต้องรอทางเว็บนะครับฝากเงินเข้ามาให้นะครับซึ่งผมก็ได้ทำการถอนเงินวันนี้นะครับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ได้รับมาเรียบร้อยนะครับผมนี่ USDT นะครับ Faucet นะครับผมถอนไปประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สามแปดสามแปดหกสี่ศูนย์ USDT นะครับผมก็เข้ามาปกติเนาะเดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะถอนอีกครั้งหนึ่งให้ดูนะครับเพื่อเป็นตัวอย่างสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะลองใช้งานเว็บนี้เนี่ยก็ลองเข้าไปทำดูได้นะครับลิงก์สมัครจะปักหมุดไว้ให้ตรงช่องคอมเมนต์นะส่วนวิธีการสมัครก็ดูในคลิปแรกผมจะใส่รายละเอียดไว้ให้ลองเข้าไปดูก่อนนะครับสำหรับใครที่สมัครเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะถอนเงินให้ดูก่อนเนาะเป็นอันดับแรกเพราะว่าหลายคนที่เข้ามาทำเนี่ยอยากจะรู้ว่ามันถอนเงินได้หรือว่าไม่ได้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับมาที่กระเป๋า FaucetPay นะครับก็ให้เรากดไปที่ เงินฝากนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ USDT นะครับผมนี่ USDT นะครับที่มันเขียนคำว่าโยง ที อาร์ ซี ยี่สิบ USDT นะครับก็คืออันนี้นะบางคนยังไม่เข้าใจว่ามันเป็นเหรียญ USDT หรือเปล่านะครับก็ให้เราดูในวงเล็บนะครับ ใช้ลิงก์ตรงนี้ในการรับเงินนะเราเลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้ เราใส่ลิงก์กระเป๋าตรงนี้นะครับผมใส่ลงไปในช่องนะครับถ้าใครเคยถอนแล้วไม่ต้องใส่อีกครั้งหนึ่งนะครับกดถอนเลย แบบนี้คือการถอนเงินสำเร็จนะครับก็คือถอนเงินได้เนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางเว็บไซต์หรือว่าแอดมินเนี่ยเขาฝากเงินเข้ามาให้เราถอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดตกลงแล้วก็กลับมาที่หน้าเว็บนะครับ เราก็กดภาพรวมเนาะเพื่อที่จะดูว่ายอดเงินเนี่ยเข้าจริงหรือเปล่านะครับผม เนี่ยเงินเข้าจริงนะ USDT Faucet นะครับตามนี้เลยที่เราถอนไปเมื่อกี้เนาะเราก็ดูชื่อเว็บนะครับ USDT Faucet นะครับผมมันตรงกันนะก็ยังจ่ายเงินเหมือนเดิมนะครับถ้าเราถอนไม่ได้หรือว่าการแจ้งเตือนผิดปกติเนี่ยให้เรารอทางเว็บนะครับฝากเงินเข้ามานะครับผมฝากเงินเข้ามาให้เราถอนนะครับ วิธีการใช้งานนะครับผมของเว็บไซต์นี้เนี่ยบอกเลยว่าง่ายมากนะครับไม่ยากนะครับผมให้เราดูที่เมนูด้านซ้ายมือนะครับจะมีเมนูให้เราดูเนาะมีแผงควบคุม ความสำเร็จนะครับเรียกร้องตอนนี้ก๊อกน้ำอัตโนมัตินะครับ short wall นะครับคือการแก้ short link นะครับโฆษณาแบบชำระเงินอันนี้จะเป็นการลงโฆษณากับทางเว็บนะอันนี้ผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันเสียเงินนะครับ งานหวยสร้างโฆษณาจัดการโฆษณาเงินฝากนะครับอันนี้จะเสียเงินละนะครับผมไม่แนะนำนะวิธีการทำนะครับก็ให้เรากดรูปเพชรนะ เรียกร้องตอนนี้นะครับกดเข้าไปเลยเมื่อเรากดมาแล้วเนี่ยตรงนี้จะเป็นการแก้ captcha นะครับการแก้ captcha ตรงนี้เนี่ยจะทำได้วันละสองร้อยครั้งนะครับ หนึ่งครั้งจะทำได้ทุกสองนาทีนะครับผมใครมีเวลาว่างก็สามารถมากดเคลมได้การเคลมตรงนี้เนี่ยเราจะได้รับครั้งละ หนึ่งหมื่น คะแนนนะครับวิธีการอ่า หนึ่งแสน คะแนนนะ หนึ่งแสน หรือ หนึ่งหมื่น โอเคได้รับประมาณ หนึ่งหมื่น คะแนนนะครับผมตาลายนะฮะได้รับประมาณ หนึ่งหมื่น คะแนนนะครับก็แก้ captcha นะครับแล้วก็ดูข้อความในกรอบสีเหลืองว่ามันเป็นอะไรนะครับ เป็นการบวกเลขนะแล้วก็บวกไปนะครับแล้วก็กดรับรางวัลตรงนี้ถ้ามันขึ้นแบบนี้ก็กากบาทปิดได้เลยนะครับแล้วเราก็รอสักครู่นะเนี่ยเมื่อวานเนี่ยมันขึ้นการแจ้งเตือนแบบนี้เห็นไหมด้านบนนะครับเนี่ยมันขึ้นการแจ้งเตือนแบบนี้ทำอย่างไรก็คือให้เราทำการกากอ่าตกลงไปนะครับแบบนี้นะครับผมแล้วก็กดตกลงนะฮะซึ่งการแจ้งเตือนแบบนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับก็ให้เรากดตกลงไปก่อนนะครับผมไม่ต้องตกใจนะ ต่อไปเป็นก๊อกน้ำอ๋อ เป็นก๊อกน้ำอัตโนมัตินะครับผมก็ให้เรากดเข้ามานะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยเราจะต้องมีพลังงานนะครับในการทำตรงนี้นะครับผมจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณหนึ่งนาทีนะครับในการรับคะแนนตรงนี้อยู่ที่ หกพัน คะแนนนะครับผม หกพัน คะแนนนะก็กดเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็รอนะครับในส่วนของพลังงานเนี่ยเราหาได้จากการทำ short link นะครับผมก็ลองเข้าไปทำดูได้นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ไม่ยากนะครับ ต่อไปเป็นการแก้ short link นะครับหรือว่า short wall นะครับผมตรงนี้เลยนะกดเข้ามานะครับ เมื่อเรากดมาแล้วนะครับผมในส่วนของการแก้ short link เนี่ย มันจะให้เราทำอยู่ประมาณ หกสิบห้า ลิงก์นะครับ แล้วก็เราจะได้รับพลังงานอยู่ที่ หกพันห้าร้อย พลังงานนะครับ คะแนนที่เราจะได้รับอยู่ที่ประมาณ สี่ ล้านคะแนนนะครับผม สี่ ล้านคะแนนถือว่าเยอะนะ ลองเข้ามาทำดูนะครับ ถ้าเราทำได้เนี่ยถือว่าได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ วิธีการทำ short link นะครับ ก็ให้เราเลือกลิงก์ไหนก็ได้เนาะ กดเข้าไปเลยนะ เมื่อเรากดมาแล้วเนี่ยเราก็รอสักครู่นะครับ เพราะว่าเว็บเนี่ยมันทำการโหลดอยู่เนาะ อันนี้มันช้านะครับ ขั้นตอนการสังเกตสำหรับการทำ short link นะครับ ก็ให้เราดูว่ามีตัวจับเวลานับถอยหลังหรือเปล่า หรือว่ามีปุ่มให้เรากดดำเนินการต่อกดถัดไปหรือเปล่า หรือว่าแก้ captcha แบบนี้กด Open แบบนี้นะครับ ผมก็สังเกตแบบนี้เลยง่ายๆนะครับ อย่างเช่นอันนี้เนี่ยมันมีเวลานับถอยหลังนะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ วินาที เราก็รอแล้วเราก็เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ ว่ามีการกดดำเนินการต่อหรือเปล่านะครับ ผมอะไรประมาณนี้เนาะรอสักครู่นะครับโอเคนะครับผมเวลาเนี่ยก็ได้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเลื่อนลงไปดูด้านล่างนะครับ ว่ามีการกดดำเนินการต่อหรือเปล่านะครับนี่ฮะมีการกดคำว่า continue นะเราก็กดเข้าไปนะครับสำหรับการแก้ short link นะครับ อันนี้ก็มีเวลาอีก สามสิบห้า วินาที เราก็รอเวลาตรงนี้หมดนะครับผมโอเคนะครับผมเวลาก็หมดแล้วนะครับ ก็ให้เราเลื่อนลงไปด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ กด continue เหมือนเดิมนะครับผม แล้วเราก็รอสักครู่นะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะให้เรากดอะไรต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ตรงนี้นะครับผมมันมีคำว่าบอทด้านบนเนาะ เดี๋ยวเราดูก่อนว่ามีเมนูอะไรที่แปลกไปหรือเปล่านะครับ โอเค มันให้เรากดตรงนี้นะครับ ด้านบนนะเราก็กดเข้าไป จากนั้นนะครับผมทำอะไรต่อนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมีเวลานับถอยหลังนะครับ ประมาณ แปด วินาทีเราก็รอนะครับผม เพราะว่ามันเป็นเวลานับต่อนะครับ อ่า แล้วเราก็กดเหมือนเดิมนะครับ มันก็เด้งลงมาด้านล่างเนาะ ให้เราดูตรงนี้นะครับ มันมีคำว่า commerce นะครับ เราก็กดเข้าไปเนาะ อ่า เราต้องติ๊กถูกก่อนนะครับ อ่ะ กดเข้าไป โอเค แบบนี้ก็กด layout นะครับ ไม่รู้ว่ากดถูกหรือเปล่านะ นี่ผมก็มั่วนะครับ เพราะว่าบางอันเนี่ยมันมันให้เรากดได้นะเอาโอเคนะครับผม อันนี้ผมทำไม่ได้นะ ไม่ผ่านนะครับ เพราะว่า error นะครับ ก็ไม่เป็นไรกากบาทปิดไปเลยนะครับผม แล้วเราก็ไปทำอันอื่นนะครับ วิธีการทำก็ประมาณนี้เนาะ บางอันก็ได้ บางอันก็ไม่ได้นะครับผม ผมลองทำสองครั้งแล้วเมื่อกี้ไม่ได้นะครับ ก็ให้เราเปลี่ยนอันไปทำอันอื่นแทนนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการใช้งานของเว็บนี้นะครับ ไม่น่าจะยากเกินไปนะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำในส่วนของเงินฟรีนะ ลองทำตามคลิปแรกก็ได้นะครับ ที่ผมสอนไปในคลิปแรกเนี่ยค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ ลองเข้าไปดูเนาะ วันนี้ก็มาอัปเดตนะครับในเรื่องของการถอนเงินให้ฟังว่ามันเกิดอะไรนะครับ แล้วก็ปัญหานี้ต้องรอแบบไหนทำอย่างไรนะครับสำหรับใครที่ต้องการแนะนำเพื่อนนะครับ ก็มีลิงก์ตรงนี้เนี่ยสามารถ Copy ไปแนะนำเพื่อนต่อได้นะครับ ผมก็ได้ไปแนะนำเพื่อนต่อ แล้วก็จะได้รับคะแนนเพิ่มเติมนะครับ ผมไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่นะ เพราะว่ามันไม่มีเปอร์เซ็นต์บอกนะครับผมสำหรับเพื่อนๆก็ลองไปแนะนำเพื่อนดูได้นะครับว่า การแนะนำเพื่อนเนี่ยมันจะได้รับคะแนนเท่าไหร่ได้เยอะไหมก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลเนาะว่าเราจะไปแนะนำอย่างไรรูปแบบไหนนะครับโอเคนะครับในส่วนของเว็บไซต์นี้ก็ยังจ่ายเงินเหมือนเดิมนะครับผมใครที่มีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างก็ได้หรือจะทักเข้ามาที่ inbox fanpage ก็ได้นะครับผมยินดีให้คำปรึกษานะครับฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ